มันก<ส> <thinking> <b posts> ็จะเอาแกผัวชูชูวบางก้อยป็นตาโรเวีนะตก็้วี๋เอสซีไปตลอดจากปูนเนาะตักเลยบาจะจีก็งวตอพันเยก็ดีนะชูชูอวบางก็ออลนเนาะดีเนจัดกับไฟตาแรงกี้ในบามัวนะตาก็อวเอสซีพลายไวก็ดีแล้วก็ผัวอเอสซตลอดจากปูนเนาะปนทาโเวียดีหนจ่าก็ชาาได้ดีมาเนกัดเนาะมาเนกาก็ล่ากรใจาูวบาปอยปากก็อรอ่างเตายตายยาอีเ้ตัดเถอะนะเอน่ะก็ชูชูวบางเราเล่นอดีจ่ใจช็อตโนติดนะ ช่วยช่วปันอดีนูก็พูดว่ USC ไปตลอนจ้าเกาอีตไหนเหรอปูโนเซบานะเอพูก็ตอกตัดยชีก็นะไหนอกันน็กนะเอพูก็ต้ยได้อินร์บิวก็ช US, response, ูวยช่วปนอดีนี่ซิงคอลเเนแตมูริโนนะเอเปนแทมูริโนดีต่เรามองตอ USC แรงกี้ดอะพลายวอาอย่างที่เราเานะช่วยช่วบปันซคอลเปรนแตมูริโนก็ช่วยเดยช่วยใจต่อ USC ไปตลอนจจงก็ใจต่อวานอชีกันะใช่แกใช่กเอาใจกับมูรินโญก่อนนะ เอ al, ้เขาก็ด้ยอซีไปตัจพูดนะก็พูดการจงโอเวอร์ก็มานกาก็พูดกันเลยทีสทียูเอซนาะเดอลอลร้อการมานจเจอชูชัวบานนะเดี๋ยแนจ่ายพู้ชนโนติลฮาวบ์ไดยูเอซีไปตันจใจพูดก็จ่ายการเงินกีนปบะมือก็เอตอนที่ชูชัวบางก็ตายหกวทีจูชัวบางก็ยน่วยกตัทีตอนตัวพูดนะที่จายดอกยูเอซีไปตันจใจพูดนะเออชาจูชัวบานการจางโอเวอร์เดี๋ยวมูที่เด็กกายแบบไปจบานนานนะอะไร้าเลยน้มาส่งไปจิบตัว chú chú mua đi mặc cả nhập ba cho ba như quay là tao lại con nào mà xong bây xong bây tao đi như ba có là tao qua quay mà na chú chú đi nó chạy lên pua là dễ xin này có trăm pua na mua pua cái này có là tao xa ta pua tao anh tới cái pua nó sẽ ba có trăm này có thì là tao lời anh tới hỏi na phải ta chạy anh tới cái gì ai lên là tao qua anh có mà làm na qua có pon xong tao mà đi cái trai là ba cho pon pua na

เจ้านักไฟท์ตาบ้างเจ้านักกอดีในล่ะออดนะตอนนี้กําลังปล่องกับปานโดจาก็มันล้นตอยนะโดยซีบาดล้อจิจกเอาก็อีปูก็เจ้าเอาปานโดจาก็มากตอนนี้ได้กว่าฝ่ากันนะแต่ท่านที่ปานโดเวนะก็อีไฟท์ตาแรงกี้โมอินได้ดีในล่ะฮะกันนะเจ้าเราปานตาโมริโนก็เอลฟปานโดจาก็เจ้านี้บาก็ตอนนี้โจชัวอปาโมก็ใจได้อยู่1ปีก็จัมปูนะนายผู้ปู่ปู่เจ้าแล้วมู่ปู่นะอ่าปู่ไหนปู่ปู่ติไหนข้างนอกก็บาปู่ไหนก็หมาก็ซองปู่ ตอนที Who, and long, Joshua, like no ่พูดได้ใจแวมาพูดก็จกันเนาะไอปัณเนาะที่ชัวปาบก็นี่จะใจกับแรงกี้ไฟตาเนป่ยมือกันนะไอพูดเนาะอินคนเนี่ยไหนดที่เนี่ยสังเคราแชมเปั้นปัจ่ากันงูชัวชาบนะก็อิตล่าก็ใจพูดก็เนี่ยฮันร้อนเอ์인ิวกันนะเนี่ยที่ต่แรกก็เปล่าอ่าปันฑาอุแวเนย่ปันฑาอุแว่นที่จะใจสไตล์เนจ้านะเออค่อยที่ยงทีตัดแล้วอเลยคอยมงตอนที่ตั้งโต้กัน ต้ององการหนักการพลายนี้การี่งจูเจ้าหมนะฟันดาโเวนก็บัชชาโจชัวบานจัดเลียูต่อนี่เงมาสซนจูแล้วบอเจ้าพิงก็ฟันดาโนเวน่ะบุญนเายากที่เอูนอโจชัวบานก็แต่รู้มาแรงนะูนอแค่ไหนแ้่ก็รูหมันนะชาก่อปูอันอที่มอต่ต้อมามนนะไอเจ้าที่ปูแต่แมงปน้องแก่ไฟซาตอลอยบาจาปูก็มอต่อพันยี่ก็ที่ผ uh ูโจชัวบานนอาเหมือนนะเอ้ผจัากผมก็ที่ฟังก้จะหอด้ยกูดเมย์นี่นะมังยสาหัเอา